รู้สึกว่าแถวนี้จะมีอีเวนต์คล้ายๆอีเวนต์งานวัดด้วยฮะ มีชิงช้าสวรรค์ มี อะไรอะสไลเดอร์เป่าลมอะไรแบบนี้แหละ อยากเล่นอยู่เหมือนกันนะ แต่ มันโตแล้ว เอาไว้เด็กๆเขาเล่นกัน ส่วนบริเวณนี้ก็จะเป็นซอยเล็กๆที่มีร้านค้าและของกินต่างๆนะ บริเวณนี้คือลานจัดแสดงบอลลูนนะ ก็จะเห็นได้ว่ามีบอลลูน หลายขนาด ไม่ใช่หลายขนาดดิ ขนาดใกล้เคียงกัน แล้วก็มีบอลลูนหลากสีสัน มาจัดแสดงให้ ผู้ที่ เดินเล่นในเซ็นทรัลอยุธยาทั้งหลายเนี่ยมารับชมบอลลูน <laughs> รับชมบอลลูนที่มีสีสันต่างๆกันนะ ขอโทษนะที่ผมพูดติดๆขัดๆไปหน่อย ทางเจ้าหน้าที่เขาก็เตรียมถังดับเพลิงนะ แบบว่าถ้าเกิดอะไรไม่คาดฝันเนี่ย ก็จะได้ดับได้ทันอะไรแบบนี้แหละ บริเวณนี้ก็จะเป็นซุ้มไฟสีเหลืองนะ เท่าที่ผมรู้มาเนี่ยมันติดตั้งไว้ตั้งแต่ช่วงคริสต์มาสปี สองพันยี่สิบสองแล้วล่ะ ตอนนี้ก็ยังอยู่นะ ยังติดตั้งไว้อยู่ ก็ มัน เหมาะสำหรับการถ่ายรูปเล่นดีนะ